สวัสดีค่ะ ลูกพีทนะคะ อาคิรากาใจค่ะ ปัจจุบันก็ศึกษาอยู่คณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์นะคะ สาขาการจัดการการสื่อสารชั้นปีที่ 5 ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราต้องการที่จะเรียนในคณะไหนนะคะ หาสิ่งที่ตัวเองสนใจค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาตามหาว่ามหาลัยไหน คณะไหนที่ตอบโจทย์เรานะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับคณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักสูตรค่ะ สภาพแวดล้อมสังคมก็เลยตัดสินใจที่จะยื่นที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวเลยค่ะ ก็ในสาขาการจัดการการสื่อสารนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องของการเขียนข่าวนะคะ การสื่อสารการพูด หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ข่าว หรือว่าวิเคราะห์องค์กรต่างๆนะคะ ซึ่งตอนหนูเองนะคะ ก็กำลังจะฝึกงานละนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสในการฝึกงานที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยพะเยาของเรานี่เองค่ะ อาจารย์สาขาหนูนะคะ อาจารย์ก้อยค่ะ ก็ เป็น feel พี่สาวน้องสาวเลยค่ะ ซึ่งอาจารย์เขาเนี่ยก็ treat ดีมากให้คำแนะนำดีมาก ในบางเรื่องที่เราแบบว่าไม่กล้าที่จะไปปรึกษากับใครหนูสามารถที่จะกล้าที่จะเปิดใจปรึกษากับอาจารย์ค่ะ เพราะว่าเขาแบบเหมือนเห็นเราเป็นน้องสาวเราเห็นเขาเป็นพี่สาวมันไม่ได้มีพื้นที่กั้นว่างระหว่างผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเข้าหาหรือการพูดคุยการแนะนำการปรึกษากันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายดายมากๆ ก็รู้สึกว่าประทับใจในเรื่องของอาจารย์นะคะรวมถึงในเรื่องของเพื่อนก็ต้องพูดตามตรงว่าหนูเองก็ สังคมค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีเพื่อนน้อยค่ะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็ มีน้อยแต่100%เลยนะคะ เพราะว่าช่วยเหลือกันดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมหรือว่าการเรียนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสังคมเนาะ ก็เป็นสังคมที่ดีค่ะรายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ หนูก็ได้รับอิสระในการแต่งตัวแบบเต็มที่เลย โดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งหญิงนะคะ หลายๆคนอาจจะยังกังวลเนาะว่า มหาลัยนี้อาจจะมีการ จะต้องเรียบร้อยนิดนึง หรือว่าอาจจะต้องแต่ง boy นะคะ แต่ว่ามหาวิทยาลัยพะเยาของเราเนี่ย open ในเรื่องของการแต่งตัว ซึ่งหนูเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องของการแต่งตัวมาก เพราะว่าความมั่นใจเนี่ยมันมาจากการแต่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีความมั่นใจปุ๊บทำอะไรมันก็ enjoy ค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยพะเยาก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความเท่าเทียมแบบ100%เลยค่ะ ก็ต้องบอกน้องๆเลยนะคะว่ามหาวิทยาลัยพะเยาของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสังคมใหญ่หรือว่าสังคมเมืองหลวงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆได้ลองเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกประทับใจแน่นอนนะคะ มันจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็น้องจะรู้สึกว่าเวลา 4 ปีเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปด้วยซ้ำสำหรับมหาวิทยาลัยพะเยาของเรานะคะ อยากให้น้องๆลองเปิดใจค่ะ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ แล้วจะรู้ว่ามพะเยามีดีแน่นอนค่ะ